อีกคนบอกเป็นไปไม่ได้ แต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้กับอีกคน วันนี้คุณนัทมารับเครื่องจักรทอถุงมือ Jomda High Speed จำนวน 2 เครื่อง เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตที่ตอนนี้มีเครื่องทออยู่แล้วประมาณ 16-17 เครื่อง สำหรับเคสคุณนัทเนี่ย แรกเริ่ม แกเห็นคนรู้จักทำอยากทำบ้าง แต่คนนั้นน่ะ เขาไม่ค่อยแนะนำ เขาบอกทำไม่ได้แน่ๆเลย แต่ด้วยความเชื่อมั่นที่ว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับคนอื่น แต่มันอาจเป็นไปได้สำหรับเรา หากเราพยายามมากพอ ระยะเวลา 5-6 ปี ก็พิสูจน์ได้แล้ว โตวันโตคืนเลยครับสำหรับคุณนัทเนี่ย วันนี้ก็มารับเครื่องเพิ่ม แถมเป็นเครื่องรุ่นใหม่ High Speed ด้วย ซึ่งคุณนัทเนี่ยเขาก็มีเครื่องเก่านะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ แต่คุณนัทบอกว่า ไม่ไหวไม่ไหว ปวดหัว จุกจิกมาก วันๆไม่ได้ทำอะไรเลย ซ่อมแต่เครื่องนั่นแหละ สลับกันหยุด สลับกันเดิน ยังไงก็วันนี้มารับเครื่องไปแล้ว เอาไปลุยต่อได้เลยนะคุณนัท เดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์กัน
วันนี้ครับพาพบกับลูกค้าเก่าแก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คุณนัทเป็นเหมือนเพื่อนกัน ทำมานานแล้วไหมคุณนัท
ก็4-5 ปีแล้วครับได้แล้ว
4-5 ปีแล้ว ตอนนี้กี่เครื่องกี่ตัวแล้วครับ
มีรวมนี่ก็16
16 ตัวครับวันนี้มารับอีก2ตัว ทำจนแบบว่ามีลูกค้าก็คือขายได้เรื่อยๆใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่
ครับ นี่เป็นลูกค้าเหนียวแน่น วันนี้มารับเครื่องขอบคุณมากเลยคุณนัท
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ก็ยังไงฝากด้วยนะครับทอถุงมือกับ Chenasupply นะครับทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ครับสวัสดีครับ